ต่อไปนะคะเราจะมาพิสูจน์คอร์ดและส่วนโค้งของวงกลมนะคะ จากทฤษฎีบทในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองจะตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน และส่วนโค้งใหญ่ยาวเท่ากัน และจากทฤษฎีบทนะคะ ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมวงเดียวกัน ถ้าคอร์ดสองเส้นตัดวงกลมทำให้ส่วนโค้งน้อยยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันนะคะ จากรูปวงกลมนะคะ จากรูปวงกลม O เนาะ มีส่วนของเส้นตรง AB และส่วนของเส้นตรง CD เป็นคอร์ด โดยที่ AB เท่ากับ CD ซึ่งเมื่อลากรัศมี เมื่อเราลากรัศมี OA OB OC และ OD นะคะ เมื่อเราลากเสร็จแล้ว เมื่อลากรัศมี OA OB OC และ OD จะได้ เราจะได้สามเหลี่ยม AOB คล้ายกับสามเหลี่ยม คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไรเอ่ย AOB คล้ายกับสามเหลี่ยม COD มีความสัมพันธ์แบบไหนคะ สัมพันธ์แบบด้านด้านด้านนะคะ ดังนั้น มุม AOB จึงเท่ากับมุม COD นั่นเอง และเนื่องจาก AOB เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางรองรับด้วยอะไร เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางรองรับด้วยส่วนโค้งอะไร AOB รองรับด้วยส่วนโค้ง AB ตรงนี้เนาะ และมุม COD เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางรองรับด้วยส่วนโค้งอะไรเอ่ย มุม COD เป็นมุมที่จุดศูนย์กลางรองรับด้วยส่วนโค้ง CD นั่นเอง ดังนั้น โดยทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับ ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลาง กับความยาวของส่วนโค้ง กับความยาวของส่วนโค้งที่รองรับมุมนั้น โอเค นั่นคือจะได้ว่า จากทฤษฎีบทนะคะ จะได้ว่า m คูณกับส่วนโค้ง AB เท่ากับ m คูณกับส่วนโค้ง CD และ m คูณกับส่วนโค้ง ACB เท่ากับ m คูณส่วนโค้ง CBD ซึ่งจากการพิจารณาข้างต้นนะคะ กล่าวได้ว่า การพิสูจน์เป็นไปตามทฤษฎีบทนะคะ ทฤษฎีบทที่เรากล่าวถึงตอนแรกก็คือตรงนี้เนาะ โอเค เจอกันคลิปถัดไปค่ะ